ฮ่าสวัสดีครับท่านผู้ชมวันนี้เราจะมาแจกตัวละครกันอีกแล้วนะครับนะหลังจากที่ห่างหายไปนานกับการแจกตัวละครนะครับนะซึ่งก็โอ้โหบอกเลยว่าเออผมมีที่ซ่อนที่ใหม่แล้วนะฮะเนื่องจากการอัปเดตเป็น map ฮาโลวีนนี่ทำให้ผมหาที่ซ่อนที่ใหม่ได้นะครับโอเคฟังกติกาให้ดีนะครับนะในกิจกรรมนี้จะเริ่มวันศุกร์ที่สิบเดือนสิบเอ็ดปีสองพันยี่สิบสามนะครับหรือว่าวันพรุ่งนี้นะครับวันศุกร์โอเคผมจะโพสต์ลิงก์ map วี ไอ พี ไว้ในชุมชนของช่องผมนะครับนะในเวลาห้าโมงเย็นตรงเวลาเป๊ะนะครับนะให้น้องๆตามกันเข้ามาแล้วกันซึ่งในรอบนี้นะครับผมจะแจกเยอะหน่อยนะครับนะผมจะแจกตัวแดงเนี่ยประมาณ เจ็ดแปด ตัวได้เลยนะครับแล้วก็ตามด้วยตัวสีเหลืองตัวสีม่วงก็อาจจะแจกไม่ได้ครบทุกคนหรอกแต่ผมขอบอกเลยนะครับว่าใครหาตัวผมได้ก็เอาไปเลยอ่ะโอเคสำหรับประกาศวันนี้ก็มีแค่นี้แหละนะทบทวนกันใหม่เริ่มตั้งแต่ต้นในวันพรุ่งนี้ตอนห้าโมงเย็นศุกร์ที่พฤศจิกาปีสองพันยี่สิบสามตอนเวลาห้าโมงผมจะโพสต์ลิงก์ map วี ไอ พี ส่วนตัวให้น้องๆรีบเข้านะครับเพราะว่าน้องๆจะต้องแย่งกับอีกหลายๆคนที่เขาพยายามเข้า map วี ไอ พี ที่พี่โพสต์ลงในชุมชนของ YouTube นะครับตอนเวลาห้าโมงเย็นตรงเป๊ะๆเลยอันดับที่สองต่อมาเมื่อน้องๆเข้ามาแล้วเนี่ยน้องๆสามารถเริ่มหาตัวพี่ได้เลยถ้าน้องๆหาตัวพี่ใน map นี้เจอนะครับนะหาใน map เนี่ยใน map เนี่ยเจอได้เนี่ย น้องเอาไปเลยนะครับนะไททัน สองตัวสีแดงหรือถ้ายังหาพี่ยังไม่เจอเนี่ยพี่ก็จะเพิ่มเวลาแล้วก็เพิ่มไททันตัวสีแดงเพิ่มอีกตัวหนึ่งนะครับนะจนกว่าจะหาเจอนะครับอันดับที่สามก็คือหลังจากหาตัวพี่เสร็จเนี่ยเราก็จะไปเล่นเกมอื่นกันนะครับนะเป็นเกมเล็กๆรายย่อยพี่ก็จะแจกแดงไปอีกนะครับนะคนละหนึ่งคนที่ชนะ ก็จะได้รางวัลแล้วตองต่อมาก็จะเป็นรางวัลตัวสีเหลืองนะครับนะ แล้วก็ตัวสีม่วงอ่าประมาณนี้แต่ผมขอบอกนะว่าผมไม่แจก Mythic Halloween แล้วเว้ยเพราะว่ามันแพงเกินไปที่จะแจกแต่จริงๆผมก็ได้มาง่ายนะผมเปิดกล่องแค่สามอันเองไม่ได้ตั้งใจเปิดด้วยแม่งโคตรฟลุกเลยโอเคเอาล่ะท่านผู้ชมสำหรับวันนี้ก็พอแค่นี้แหละถ้าทุกคนยังไม่เข้าใจก็ย้อนกลับไปดูในคลิปได้ว่าผมพูดอะไรบ้างโอเคสำหรับวันนี้พอแค่นี้แหละบาย